สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราอีกนะคะ Samdesign ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมานำเสนอนะคะ เสื้อ Jacket นะคะ ตัวนี้ เสื้อ Jacket ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษยังไงก็คือเสื้อตัวนี้ทำมาจากผ้าโปโลนะคะ ผ้าโปโลก็นำมาทำเสื้อ Jacket ได้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทเราเลยตัวนี้นะคะ งานตัวนี้เสื้อตัวนี้เป็นผ้า TC Micro Hybrid นะคะ ผ้า TC Micro Hybrid นะคะ เป็นเทคโนโลยีการทอผ้า สอง ชนิดนะคะนำมาทอเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อเอ่อให้ผ้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็คงรูปมากขึ้นนะคะเออแล้วก็จัดการกับเหงื่อของเราได้ดีคือซึมซับได้ดีค่ะงานตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้วิธีการย้อมเนี่ยปลอดจากกำมะถันนะคะสำหรับคนที่อาจจะบางคนอาจจะแพ้ผ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะไม่ระคายเคืองต่อผิวนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวเราเลยงานตัวนี้นะคะ ก็จะนุ่มใส่สบายมากนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ งาน Jacket ตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เป็น Jacket ที่เป็นทางการมากนะคะ ก็คือบริษัทบางบริษัทนะคะ จะต้องทำเสื้อพวกนี้ Jacket พวกนี้แจกพนักงานทุกปี หรือว่าทำเป็นของสมนาคุณนะคะ ของลูกค้าหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะแต่คืองานตัวนี้จะเป็นงานแบบไม่ล้าหลัง มีความทันสมัยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ตัวนี้กันแดดได้นะคะ กันลมได้นะคะ กันหนาวได้ด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้นะ เพราะว่าผ้าโปโลอ่ะ มันก็จะมีความ หนานุ่มอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ แล้วเรานำมาทำ Jacket นะคะ เสื้อตัวนี้จะมี กระเป๋าตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มได้ อยากมีซิปก็คือใส่ซิปได้ หรือว่าอยากจะทำแค่แบบเราเป็นกระเป๋าหลวงข้างปกติ เหมือนเราธรรมดาอย่างนี้ก็ทำได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปากกระเป๋าตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ผ้าตัวนี้ก็เป็นผ้าโปโลเหมือนกันค่ะ ผ้าสีดำโปโลนะ ผ้าตัวนี้ก็เป็นผ้าโปโลเหมือนกันนะคะนำมาทำเหมือนกัน ส่วนแขนตัวนี้จะเป็นแขนจั๊มบุ้งแขนจะนุ่ม นุ่มมากค่ะลูกค้า บุ้งแขนเราทอมาพิเศษนะ บุ้งแขนจะนุ่มนะคะ บุ้งแขนกับบุ้งคอจะเป็นตัวเดียวกัน บุ้งแขนบุ้งคอสีดำนะคะ กระดุมตัวนี้จะเป็นกระดุมแป๊ก นะคะ กระดุมแป๊กแบบนี้ เพื่อความสะดวกสบายในการติด หรือว่าลูกค้าอยากเป็นซิปก็ทำซิปได้ค่ะ ลักษณะแบบนี้คือค่อนข้างทันสมัยนิดนึงค่ะ งานตัวนี้นะคะ เวลาใส่จะใส่ให้ดูจ้ะ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ งานก็จะแบบสไตล์แบบออกเท่ๆนิดนึงนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะสำหรับงาน Jacket ของเราตัวนี้นะคะ เรารับขั้นต่ำสามสิบตัวนะคะ ลูกค้าไม่อยากใช้ผ้า TC Micro Hybrid ก็สามารถใช้ผ้าตัวอื่นได้ อยากใช้เป็นสีอื่นก็มาดูแคตตาล็อกกับเราได้ เรามีให้ลูกค้าเลือกถึงเจ็ดสิบสีนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีไหน อยากได้เสื้อสีตัวเสื้อสีอะไร แขนสีอะไร สามารถมาเลือกได้นะคะ ขั้นต่ำที่เรารับผลิตนะคะ เสื้อตัวนี้คือสามสิบตัวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สามารถปักได้เหมือนของเรานะคะ เราก็จะปักทั้งอกสองข้างนะคะ สามารถปักได้สกรีนได้ เพราะว่ามันเป็นเสื้อโปโลเนาะ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้เลย ตามที่อยู่ด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้เลยเนาะ มีทั้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ Facebook Page นะคะ สามารถทักเราเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ